มันได้ผล พวกมันชอบเนื้อนี่จริงๆ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะให้เนื้อพวกมันอีก ธงปีศาจเทวะ แค่โบกสะบัดธงสองครั้ง ก็เก็บรวบรวมปีศาจได้มากกว่าร้อยตน มีปีศาจมากมายอยู่ที่นี่ ในที่สุดข้าก็สามารถเปิดใช้งานค่ายกลขับไล่ปีศาจได้
เพื่อเสริมพลังให้กับธงปีศาจเทวะ การสังเวยปีศาจทั่วไป สามร้อยหกสิบ ตน สามารถก่อรูปค่ายกลสังหารปีศาจได้ สังเวยปีศาจ แปดสิบเอ็ด ตน เพื่อก่อรูปค่ายกลสังหารราชาปีศาจ และสังเวยราชาปีศาจเก้าตน เพื่อก่อรูปค่ายกลสังหารเทพปีศาจ จำนวนของเทพปีศาจยิ่งถูกสังเวยมากเท่าไหร่ ธงปีศาจเทวะยิ่งทรงพลัง
ข้าก็ไม่รู้ว่ามีปีศาจกี่ตนในทะเลสาบนี่ จะพอให้ข้าก่อรูปค่ายกลขับไล่ปีศาจได้ไหม สามวันต่อมา ธงปีศาจเทวะ ค่ายกลลงทัณฑ์ปีศาจสามร้อยหกสิบตน รวมตัวกัน
นายท่าน
มันไม่เสียแรงที่ข้าทำงานหนักมาตลอดสามวัน กลั่นปีศาจทุกตัวบริเวณใกล้เคียง และในที่สุด ข้าก็ได้ควบแน่นค่ายกลสังหารปีศาจ ราชาปีศาจตนนี้ ก่อรูปโดยการควบแน่นวิญญาณปีศาจมากมาย อย่างน้อยมันก็มีพลังของขุนนางผู้เยี่ยมยุทธ ไปดูรอบๆว่าที่ไหนมีปีศาจอีก
ขอรับนายท่าน
ธงปีศาจเทวะนี่ดีจริงๆ ไม่ว่าปีศาจภายในธงแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็ถูกควบคุมโดยนายท่าน และความแข็งแกร่งของนายท่านไม่ส่งผลต่อการเติบโตของเทพเจ้าและปีศาจข้างใน
เปยหมิง เจ้าเข้าใจผิด ข้าจับได้แค่ปีศาจที่กระจอกกระจอกเท่านั้นตอนนี้ ด้วยวิญญาณพวกนั้น อย่างมากก็รวมตัวกันเป็นได้แค่ราชาปีศาจ
ราชาปีศาจกี่ตนที่นายท่านวางแผนจะจับต่อไป
จับราชาปีศาจเหรอ อย่ามาตลก ข้าอยากอยู่ต่อสักสองสามวัน เจ้าไปเอาผู้หญิงคนนั้นมาจากที่ไหน นี่ไม่ใช่แดนปีศาจหรอกหรอ จะมีผู้หญิงอยู่ได้ยังไง
นายท่าน ในระหว่างที่ตระเวนไปรอบแดนปีศาจ มนุษย์คนนี้จู่ๆก็โจมตีข้า ข้าแค่ทำให้นางหมดสติและพามาให้นายท่าน
เอาละ เจ้ากลับเข้าไปในธงก่อน ข้าจะจัดการกับนางเอง โชคดีที่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัส นางน่าจะตื่นขึ้นหลังจากกินยาเม็ดนี่เข้าไป
ว้าย ปีศาจ
ดูดีๆสิ ข้าเป็นมนุษย์นะ
โอ้ ปีศาจกำลังจะกินข้า ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยข้าที นายท่านยังอยู่ในร่างปีศาจ
เปลี่ยนร่างให้ข้าเดี๋ยวนี้ ดูดีๆสิ ข้าแค่เปลี่ยนร่างให้เป็นปีศาจ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ